สามเณรชื่ออะไรครับ
พี่สมจิตณัฐวุฒิ ปราสาททองครับ
มาจากที่ไหน
บางแก้วเสด็จครับ
มาที่สอบวิชาอะไร
วินัยบัญญัติครับ
วันนี้ทำได้ทุกข้อไหมครับ
ได้ครับ
เราทดสอบการปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตเรียกว่าอะไร
เรียกว่านิสัยครับ
มีอะไรบ้าง
มีหนึ่งเที่ยวบิณฑบาตสองอยู่โคนต้นไม้สาม ฉันน้ำยาดองมูลเน่าสี่นุ่งผ้าบังสุกุลครับ
ข้อ2ครับอาบัติคืออะไร
อาบัติคือโทษ ที่เกิดเพราะความละเมิด ที่
ครับต่อเลยครับ
ในข้อที่พระเจ้าทรงห้ามครับ
อาบัติอย่างหนักได้แก่อะไรบ้าง
ปาราชิกครับ
ต่อไปข้อที่3นะครับสิกขาคืออะไรมีอะไรบ้าง
สิกขาคือสิ่งที่ภิกษุต้องศึกษาครับมีหนึ่งศีลสิกขาปัญญาสองจิตสิกขาสามปัญญาสิกขาครับ
4ภิกษุฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องอาบัติอะไร
ถ้ามนุษย์ต้องอาบัติ ถ้ามนุษย์ต้องอาบัติปาราชิก ฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องอาบัติ ปาจิตตีครับ
ต่อไปข้อที่5นะกุลทูสกะ กุลทูสกะภิกษุประทุษร้ายตระกูลครับคือประพฤติเช่นไร มีโทษอย่างไร
คือ พูดประจบคฤหัสถ์ครับ ยอมให้ขอใช้สอยครับ
เช่นอะไรครับ
เช่นเดิน ลงข่าวเป็นต้น
แล้วก็อะไรต่อ
และ ให้สิ่งของเล็กน้อย และหวังผลประโยชน์มากครับ
สุดยอดมาต่อไปข้อที่6ครับเภสัช5มีอะไรบ้าง
มี ในใสในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยครับ
น้ำตาลทรายจัดเป็นเภสัชอะไร
น้ำอ้อยครับ
ต่อไปข้อที่7นะครับผ้าไตรจีวรคือผ้าอะไรบ้าง
พระไตรจีวรคือผ้า สังฆติอุตราสงฆ์ อัตระวาสุครับ
ต่อไปนะครับข้อที่8ภิกษุเข้าไปในบ้านในเวลาวิกาลโดยไม่บอกลาภิกษุอื่นในวัดต้องอาบัติอะไรหรือไม่
ต้องอาบัติปาจิตตีครับเว้นแต่มีกิจรีบด่วนครับ
ถึงข้อที่9นะครับเสขียวัตรคืออะไร
เสขียวัตรคือ สิ่งที่ภิกษุต้องปฏิบัติครับ
ภิกษุไม่ปฏิบัติตามในเสขียวัตรต้องอาบัติอะไร
อาบัติทุกกฎครับ
ข้อ10ในการรับบิณฑบาตภิกษุสามเณรพึงปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้องตามเสขียวัตรจงบอกมาทุกข้อ
หนึ่งแต่ดูแต่ในบาตรสองรับโดยเคารพสามรับแกงแต่พอข้าวสุก สี่ รับแต่พอเสมอขอบปากครับ
โอ้สุดยอดมาก10ข้อนะครับสามเณรก็ตอบได้ทุกข้อเลยนะครับเพื่อคะแนนเต็ม100ในขอเชิญด้วยกัน
สาธุ